เอาแล้ว
แล้วเหรอ
สวัสดีค่ะแม่แม่พี่ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็คุณยายเขาจะมาขอบคุณนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาถ่าย เพื่อขอขอบคุณ จะเรียกยังไงดีนะแม่ควานเป็นอายุ54คุณฉลวยไม่ทราบว่าอายุเท่าไหร่ ขอทราบอายุด้วยค่ะจะได้ เรียกถูกนะคะ บางทีแม่ควานไม่รู้จะเป็นพี่เป็นน้องหรือเป็น แม่เป็นยาย แม่ควานอายุ55แล้วค่ะ ไทย นาบิก
ตึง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  โอ้
วันนี้จะมากราบขอบพระคุณ
ยายไปต้องติดที่ช้าง
คุณแม่ฉลวยจันลำนะคะ และผู้ใหญ่ใจดี ไปนู่น มือใหม่ค่ะพูดยังไม่คล่อง และผู้ใหญ่ใจดีใจบุญทุกๆท่านนะคะ กราบขอบพระคุณ ทุกๆท่าน ที่เมตตาปราณี และเอ็นดูแม่พังซากุระและ น้องแหวนทองเป็นเหตุเพราะเมื่อวานพักผ่อน ไม่เพียงพอค่ะ
<laughs>
กราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ
พี่อิมเขาไม่ได้ล่ามโซ่บ่ยาย
ครอบครัวเราซาบซึ้งในน้ำจิตน้ำใจ ของทุกๆท่านมากที่สุดค่ะ ขอบคุณแล้วขอบคุณอีกนะคะ
ขอถ่ายแค่3 นาทีเหมือนเดิมนะคะ
พอดีเมื่อวาน มันจะยุ่งๆอยู่เลยยังไม่ได้ขอบคุณ ผู้ใจดีใจบุญและ คุณฉลวย อะไรนะ สุดท้ายวันละก็ทายก่อนเที่ยงเนาะ ก็กราบขอบคุณ ในความเมตตากรุณา ทุกๆท่านเนาะ ถ่ายให้เขาดูมา
มายายขอบคุณเลย หนูจะนั้นคลิปแล้ว